สวัสดีนักเรียน สาขาการบัญชีทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำงบแสดงฐานะการเงินข้อต่อไปนะลูก คราวที่แล้วเราทำโจทย์พิเศษตามอาจารย์คือข้อหนึ่งใช่ไหมลูก เดี๋ยวเราจะมาทำข้อสองต่อไปนะลูกนะ อ่ะ เรามาดูโจทย์ข้อสองเดี๋ยวครูจะปล่อยนักเรียนลอกโจทย์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำพร้อมๆกันนะครับอ่ะมาดูโจทย์ข้อสองนะครับ โจทย์พิเศษที่สอง นะครับโจทย์พิเศษที่สองเนี่ยต่อจากโจทย์พิเศษคราวที่แล้วคือโจทย์พิเศษที่หนึ่ง อันนี้เป็นโจทย์พิเศษที่สองก็จะทำลักษณะ คล้ายๆนะครับกับโจทย์พิเศษที่หนึ่ง นะ ค่อยๆปรับไปนะครับนักเรียนจะได้ เอ่อหลากหลายในแบบฝึกหัดหลายๆข้อนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูโจทย์พิเศษที่สอง โจทย์พิเศษที่สองบอกว่า หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้านขานปัญญาเปลี่ยนร้านแล้วนะครับ ร้านขานปัญญามีสินทรัพย์หนี้สินดังต่อไปนี้มีอะไรบ้างลูกสินทรัพย์มีเงินสดอยู่หนึ่งหมื่นเงินฝากธนาคารสองหมื่นวัสดุสำนักงานห้าพัน เครื่องมือหนึ่งหมื่นเจ้าหนี้การค้าห้าพันเงินกู้หมื่นห้า นะครับให้ทำหนึ่งคำนวณหาสินทรัพย์ให้นักเรียนคำนวณหาสินทรัพย์ทั้งหมดสองคำนวณหาหนี้สิน และสามคำนวณหาส่วนของเจ้าของโดยใช้สมการบัญชีเหมือนเดิม และข้อสี่งบแสดงฐานะการเงินณวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเดี๋ยวนักเรียนลอกโจทย์ลงไปก่อนลูกนะ ลงลอกโจทย์ลงไปอ่ะทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำในข้อนี้กันวิธีการทำในข้อนี้ไม่ได้ยากนะครับอ่ะเรามาเริ่มทำพอหนูลอกโจทย์พิเศษสองเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะลงมือทำในแต่ละข้อย่อยๆนะครับอ่ะเริ่ม ข้อหนึ่งคำนวณสินทรัพย์นั่นเองก็มาคำนวณต่อเลย คำนวณ สินทรัพย์ นะครับเวลาเราจะคำนวณสินทรัพย์เราจะไปดูจากไหนไปดูจากโจทย์นะครับโจทย์มีสินทรัพย์อยู่กี่ตัวนะครับเอามาดูกันมีเงินสดหนึ่งหมื่นหนึ่งตัวละเงินฝากธนาคารก็เป็นสินทรัพย์สองละวัสดุสำนักงานก็เป็นสามเครื่องมือก็เป็นสี่สรุปเรามีสินทรัพย์สี่ตัวใส่ลงไปเลยเงินสด เท่าไหร่ลงหนึ่งหมื่น มีเงินฝากธนาคาร เท่าไหร่ลงสองหมื่น อ่ะมีอะไรอีกลูกมีวัสดุสำนักงาน เท่าไหร่ลูกห้าพัน อ่ะมีอะไรลูกเครื่องมือ เครื่องมืออีกหนึ่งหมื่น เอาทุกท่านมารวมกัน ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นบวกสองหมื่นเป็นสาม สามหมื่นบวกห้าพันเป็นสามหมื่นห้าบวกอีกหนึ่งหมื่นเป็นสี่หมื่นห้าพัน นะครับอันนี้ยอดรวมลูก โอเคนะครับรวมสินทรัพย์ได้เท่านี้ต่อไปเรามาดูต่อข้อสอง คำนวณหนี้สิน คำนวณหนี้สินปรากฏว่าเรามีหนี้สินอยู่สองตัวมีเจ้าหนี้การค้ากับเงินกู้ใส่ เจ้าหนี้การค้า มีเท่าไหร่เจ้าหนี้การค้า ห้าพัน มีเงินกู้ เงินกู้เท่าไหร่ลูกเงินกู้ อีกหมื่นห้า ห้าพันกับหมื่นห้าบวกกันลูก รวมกันเป็น สองหมื่นสองหมื่นเป็นอะไรลูก เป็นยอด รวมนะครับ สรุปเราได้สินทรัพย์มา สี่หมื่นห้า ได้หนี้สินมาสองหมื่นข้อสามคำนวณเหมือนเดิมลูกคำนวณส่วนของเจ้าของหรือทุน สาม คำนวณ ส่วนของเจ้าของ หรือทุนนะครับ เราจะใช้สมการบัญชีเข้ามาช่วยสมการบัญชีมีอยู่ว่า สินทรัพย์ อยู่ซ้ายนะครับเท่ากับหนี้สิน บวกด้วยส่วนของ เจ้าของ หรือทุน นะครับ ทีนี้เราจะหาส่วนของเจ้าของที่ย้ายข้าง ก็เป็น ส่วนของ เจ้าของเท่ากับ ย้ายสินทรัพย์จากซ้ายไปอยู่ขวา สินทรัพย์ เปลี่ยนจากบวกเป็นลบ ลบอะไรลูกลบหนี้สิน แล้วนี่ก็ไปเอาสินทรัพย์ข้อหนึ่งมาตั้งสินทรัพย์ข้อหนึ่งคือ สี่หมื่นห้าพัน ลบด้วยอะไรลูกหนี้สินในข้อสองคือ สองหมื่น สี่หมื่นห้าพัน ลบ สองหมื่น เหลือ สองหมื่นห้าพัน ฉะนั้นนักเรียนได้แล้วครับส่วนของเจ้าของเราจะได้ สองหมื่นห้าพัน โอเคนะลูก เหมือนเดิมครับเราจะมาทำงบแสดงฐานะการเงินวิธีการทำงบแสดงฐานะการเงิน ก็ทวนอีกรอบหนึ่งนะครับเราจะต้องหาจุดกึ่งกลางของหน้ากระดาษก่อนวิธีการหาจุดกึ่งกลางของหน้ากระดาษคือการพับหน้ากระดาษให้ได้ครึ่งหนึ่งถูกไหมลูกหนูก็จะได้จุดกึ่งกลางของหน้ากระดาษออกมานะครับอ่ะทีนี้ เราจะทำอะไรต่อในข้อสี่ทำงบแสดงฐานะการเงินในข้อสี่ต่อไปนะครับงบแสดงฐานะการเงินในข้อสี่เราจะทำยังไง นะครับให้นักเรียนทำเหมือนเดิมลูกพับกระดาษครึ่งหนึ่งเพื่อหาจุดกึ่งกลางโอเค จุดกึ่งกลางได้ปุ๊บนักเรียนก็จะต้องทำไมครับมาทำงบแสดงฐานะการเงินงบแสดงฐานะการเงินวิธีการทำก็คือเราจะต้องเขียนหัวงบทุกครั้งหัวงบประกอบด้วยอะไรลูกอ่ะนักเรียนพับกึ่งกลางหน้ากระดาษก่อนลูกได้กึ่งกลางหน้ากระดาษออกมาแล้วนะลูกนักเรียนใส่ชื่อร้านก่อนร้านชื่อร้านอะไรลูกร้าน ฐาน ปัญญาโอเค บรรทัดที่สอง งบ แสดง ฐานะ การเงินเหมือนเดิมลูกบรรทัดที่สามให้มัน balance กันนะสามณวันที่เท่าไหร่ไปดูที่โจทย์ตรงนี้จะสำคัญมากมีคนถามครูณวันที่ใส่นอนเนนจุด วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้า หกสามลูกโอเคได้งบแสดงฐานะการเงินเสร็จเราก็จะมาขีดเส้นนะคะวิธีการขีดเส้น ให้ขีดเส้นด้วยปากกาสีอะไรลูกสีแดงเอาขีดตามกูเลยลูกขีดยังไง เอาไว้ทัดวางลูกแล้วขีดเลยเริ่ม ขีด อ่ะ ขีด เห็นไหมครับขีดให้เต็มหน้ากระดาษ เสร็จเนื่องจากเส้นนี้เป็นเส้นหลักต้องขีดเส้นคู่สองเส้นชิดๆกันลูกขีดให้ชิดกันเลยนะลูกนะ ขีด ขีดสองเส้นเลยลูกให้มันชิดๆกันเลย นะครับให้มันติดกันเลยอยู่ชิดๆกัน อ่าเสร็จปุ๊บเราทำอะไรต่อ เราจะนับว่าเราควรจะต้องตีกี่บรรทัดนะครับงบแสดงฐานะการเงินวิธีการก็คือผู้สอนไปแล้วเทคนิคให้นักเรียนไปดูที่สินทรัพย์ซึ่งสินทรัพย์เรามีอยู่กี่ตัวสี่ตัวบวกสองเข้าไปทุกครั้ง นักเรียนบวกเข้าไปสองฉะนั้นเราจะขีดทั้งหมด หกบรรทัดลูกเพราะเรามีสินทรัพย์อยู่สี่ตัวและครูบอกแล้วถ้ามีสินทรัพย์อยู่กี่ตัวให้บวกสองเข้าไป ก็หมายความว่าเรามีสินทรัพย์อยู่สี่ตัวพอบวกสองเข้าไปมันก็จะเป็นหกบรรทัดงั้นเราต้องขีดกี่บรรทัดลูกหกบรรทัด นะครับนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ขีดไปเลยลูก ทางหน้ากระดาษเลยนะลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกขีดเส้นคู่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าและหก โอเคนะลูกนะต่อไปเราจะทำช่องจำนวนเงินตรงนี้นะลูกสามเซนติเมตรเอาวัดไปสามเซนติเมตร สามเซนติเมตรลูกขีดเส้นอะไรเหมือนกันลูก ขีดเส้นคู่โอเคนะครับสามเซนติเมตรขีดเส้นคู่ต่อไปจากทางขวามือวัดเข้ามาอีกสามเซนติเมตร ขีดเส้นอะไรเหมือนกันลูกเส้นคู่โอเค นะครับต่อไปทำอะไรต่อลูกแบ่งเป็นบาทกับสตางค์เอาสัก ศูนย์จุดห้า ลูก เส้นเดียวพอตรงนี้ก็ ศูนย์จุดห้า กว้างแค่ ศูนย์จุดห้า เซนหรือครึ่งเซน เห็นไหมครับก็จะได้ออกมาแล้วเหมือนเดิมซ้ายเป็นสินทรัพย์ใส่สินทรัพย์ลูกเหมือนเดิม ใส่สินทรัพย์ลูกเหมือนเดิม สินทรัพย์ ให้มันอยู่ตรงกลางจะสวย ต่อไปอยู่ตรงนี้ก็อยู่ตรงกลางเหมือนกันขวาเป็น หนี้สินและ ส่วนของ เจ้าของโอเค นะครับซ้ายเป็นสินทรัพย์ขวาเป็นหนี้สินและส่วนเจ้าของเหมือนสมการบัญชีมีคนตอบถูกถูกหลายคนเลยคุณบวกเพิ่มให้สิบคะแนนนะลูกนะต่อไปเราจะใส่ในต่อใส่สินทรัพย์ลูกสินทรัพย์ในโจทย์ข้อที่สองมีเงินสดใส่เงินสด เท่าไหร่ลูกหนึ่งหมื่นบาทใส่หนึ่งหมื่น ต่อไปเลยลูกเงินฝากธนาคาร อีกเท่าไหร่เงินฝากธนาคารสองหมื่นใส่สองหมื่น ต่อไปเลยลูกวัสดุสำนักงาน เท่าไหร่ลูกวัสดุสำนักงานห้าพันใส่ห้าพัน ต่อไปเลยลูกเครื่องมือ เครื่องมือ เครื่องมืออีกหมื่นหนึ่งใส่หนึ่งหมื่น อ่าต่อไปนั่นเองก็รวมลูกเขียนข้างล่างว่า รวมสินทรัพย์ บวกกันลูกได้ สี่หมื่นห้า โอเคครับเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะขีดเส้นให้เรียบร้อยนะลูกนะ ขีดเส้น ตรงนี้ลูกขีดก่อนหนึ่งเส้น แล้วก็ขีดรวมอีกกี่เส้นสองเส้นนะลูกนะ โอเคเรียบร้อยลูก ต่อไปทำอะไรต่อ ทางด้านขวามือเป็นหนี้สินใส่หนี้สินลูก ใส่เจ้าหนี้การค้า เท่าไหร่ลูกเจ้าหนี้การค้า ห้าพัน ต่อไปใส่เงินกู้ อีกเท่าไหร่ลูกหมื่นห้า ต่อไปใส่เลขลูก ส่วนของเจ้าของ นะครับซึ่งเราได้จากสมการบัญชีมา สองหมื่นห้าพัน เราจะใส่แทนคำว่า ทุนลูกทอขุนนอทุนแล้วก็ขีดแล้วก็ตามด้วยชื่อร้านลูกทุน ร้าน ปัญญา โอเคลูกทุนนี้ได้มาจากไหนก็คือได้มาจากข้อสามคือการคำนวณส่วนเจ้าของหรือทุนซึ่งเราสมการบัญชีมาแล้วคือ สองหมื่นห้าพัน โอเคครับเสร็จแล้วเราก็จะเขียนรวมด้านล่าง ตรงนี้เว้นบรรทัดไปเลยลูกเขียนบรรทัดสุดท้ายให้ตรงกับเงินกับสินทรัพย์นะลูกเขียนตรงนี้ว่า รวม หนี้สินและ ส่วนของ เจ้าของอ่ะได้เท่าไหร่ลูก สี่หมื่นห้า เห็นไหมครับมันจะเกิดสิ่งอัศจรรย์คือยอดสองข้างจะต้องเป็นไงกันเท่ากันถ้าไม่เท่ากันแสดงว่าผิดนะลูกนะ อ่ะโอเคลูกเราก็ขีดเส้น เหมือนเดิมนะ ขีดหนึ่งเส้น แล้วก็ขีดยอดรวมกี่เส้นลูกสองเส้นโอเคครับอันนี้เป็นแบบฝึกหัดโจทย์พิเศษที่สองเสร็จสิ้นเท่านี้เดี๋ยวนักเรียนลอกตามครูเลยนะลูกนะ โอเคลอกตามเลยลูก